มีดหมอรุ่นเลื่อนธรรมศักดิ์เล่มนี้ พิเศษยังไง สุดยอดยังไง ไป มีดหมอรุ่นเลื่อนสมศักดิ์รุ่นแรก สร้างถวายหลวงพ่อพัฒน์แค่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น หมายเลขหนึ่ง มีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนเจ้านครสวรรค์ศักดิ์ศรีมีดเลื่อนสมศักดิ์รุ่นแรก มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสี่ มีดรุ่นแรกที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัฒน์ลงบนใบมีด สร้างถวายหลวงพ่อแค่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า นิ้ว ตอกโค้ดปุญญากาโม ตอกโค้ดพปมร้อยปี ตอกหมายเลขหนึ่ง ตอกลายยันครูหลวงปู่เทศหลวงพ่อเดิมและอักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง ลายตอกต่างๆดังนี้ ตอกปลายเสมาครึ่งใบส่งพัดยศตอกยันมิหัวใจยอดศีลในเสมามาจากบทสวดไตรสรณคมพุทธสังมิถือเป็นการน้อมนำอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมาคุ้มครองป้องกัน ถือว่าเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อท่านจะจานลงบนวัตถุมงคลของท่านบ่อยๆตอกยันพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ ซึ่งเป็นชื่อย่อของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เป็นการน้อมนำเอาบารมีของพระพุทธเจ้ามาสถิตอยู่ในอักขระเลขยันเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆยันตรีนิสิงเหหรือยันครู ถือเป็นสุดยอดของยันแห่งยันทั้งปวงช่วยคุ้มครองหนุนดวงชะตาให้สูงส่งมิให้ตกอับเมตตามหานิยมปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆแก้เสนียดจันไร เป็นการอัญเชิญเทวดาทั้งปวงรวมทั้งฤาษีร้อยแปดตนลงมาสถิตในเลขยันทั้งสิบสองช่อง รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่มีการตอกคำว่าเจ้าคุณพัด เพราะส่วนใหญ่แล้วจะตอกคำว่าหลวงพ่อพัด ร่องลิ่มเกลียวเชือกหรือร่องเลือดตามตำราหลวงปู่เทพพุทธทะเล ความแตกต่างของมีดที่สร้างถวายหลวงพ่อนี้จะตอกยันตรี กับยันพระเจ้าห้าพระองค์สลับด้านกันชัดเจน ด้านและฝักทำจากไม้สลาลังเก่าวัดห้วยด้วนอายุเกือบร้อยปี มวลสารอาทิเกสาชาญหมากจีวรสีพึ่งครั่งผงวิเศษต่างๆมากมายผงว่านเสน่ห์จันขาวและผงวิเศษต่างๆที่หลวงพ่อท่านลบเก็บเอาไว้ พุทธคุณเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด มีดเลื่อนธรรมศักดิ์รุ่นแรกของวัดห้วยด้วน สำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ทักสอบถามมาได้นะครับ